สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นาข้าว นาข้าวน้ำเยอะ นาข้าวน้ำเยอะมีแต่ผลดีด้วยครับทุกๆคนนะครับบ่มีผลเสีย ดีแบบไหนครับ ผลดีก็คือนี่ครับอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะครับ ทุกคน ผลดีก็คือ ใส่ปุ๋ยข้าวก็งามนะครับ ข้าวก็แตกกอกอก็ใหญ่เห็นไหมครับ นี่ครับ คือผลดี นะครับ แถม หญ้าพวกวัชพืช ไม่มีนะครับทุกคนนี่ครับหญ้าวัชพืชไม่มีครับ นี่ครับหญ้าวัชพืชไม่มี แถม มีพืชที่กินได้ด้วยนะครับทุกคน พืชที่กินได้คืออะไรครับ ที่ผมให้ ลงคลิปเมื่อวานในแปลงนี้ครับ พืชที่กินได้ก็คือ ผักกระจองครับ หรือว่า ผักพายใหญ่นะครับ บ้านผมเรียกผักกระจองนะครับ นี่ครับ อยู่หน้าแปลงนี่นะครับมีผักกระจองต้นอ่อนๆใบหน่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาตัดหญ้าเลยมีโอกาสถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ มาดูแปลงนะ นาข้าวแปลงนี่เป็นแปลงที่ผมเคยลงคลิปได้หลายคลิปแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เราใส่ปุ๋ยหลายแล้วเกิด อัน อันไหนกินนะครับ ปุ๋ยคือกินนี่เลยครับ ผักกระจอง นี่คือผักกระจองเห็นปะครับ ดึงมาให้เบิ่ง เนี่ยนี่ปะครับผักกระจอง กินกับส้มตำนี่ครับ อันนี้ก็คือมีบัวผมนะครับ บัวอย่างครับ บัวแดงบัวอันนี้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่มีบัวแดงผมพี่น้องเลยนี่ บัวแดงนี่ครับใบบัว นี่คือบัวแดงนี่ครับ นี่คือผลดีของ น้ำหลายครับ มีหลายต้นนะครับผักกระจอง นี่ครับนี่ คือผักกระจองครับ นี่ครับ พอดีเลยหยิบกับส้มตำ นะครับน้ำพริกปลา ขึ้น แซ่บ พี่น้องเลย ทุกคนนะครับชอบกิน นี่ครับ นี่ครับมีบัวพร้อมครับบัวหลายๆสายพันธุ์นี่ครับ บัวผมไม่รู้ว่ามาจากไสนี่คือบัวบัวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปปลูกไว้ในบ่อปลาผมนะครับนี่บัว นี่ครับครับ งามมากเลยนะครับ บัวหลายๆสายพันธุ์นะครับ เกิดเอง ใน น้ำนะครับ นี่ครับ น้ำก็ลึกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่บ่อปลา ไป ผมเลี้ยงปลานะครับ บัวสายพันธุ์นี้ผมเคยเห็นนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ บัว บัวแดงนะครับ นี่คือหน้าข้าวที่จะได้ผลผลิตดี รับรองมีแต่กอใหญ่ๆนะครับ ทุกคนนี่ครับ ใครใส่ปุ๋ยนะครับ ได้ผลดี เฝ้าใส่นะครับ นี่ครับ งามมากเลยนะครับ เป็นข้าวใหญ่ครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวใหญ่ข้าวเหนียว นี่ครับ ใส่ช่วงนี้นะครับ กำลังแตกกอ นะครับ แตกกอดีมากเลยครับทุกคน นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ